สบายดีพี่น้องมื้อนี้สิมาเฮ็ดยำอันน่ะวุ้นเส้นกินออกมาเก็บผักอยู่สวน ผักชีกำลังงาม ผักสะระแหน่ก็งามพี่น้อง ผักส้มแฮงเด็ดแฮงแตกยอดงาม เอาไปพันแซ่บแซ่บกินแหนมเนืองพี่น้อง บ่ต้องใส่หมากอันหมากหมากหมากเฟืองส้มๆเฮาก็บ่ต้องใส่ก็ได้ นี่ดอกไม้กำลังบาน สตรอเบอรี่เริ่มสุกแล้วเด้พี่น้อง มีทั้งว่าสองต้นอยู่บ้านดาฮอดบ่น้อร้อยครามนี่นะ <laughs> ยำแซ่บคักบาดนี้ผักสดๆเฮ็ดรสจัดๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเอาแบบแซ่บๆอืมมายำวุ้นเส้นกินได้บัดนี้พี่น้อง เก็บผักมาแล้ว สูตรบ้านไอดาเด้อนี่เด้อ ดาต้องอันเฮาลวกเส้นมาแล้ว ดาใส่กระเทียมเจียว ใส่กระเทียมเจียว ใส่น้ำพริกเผา ป่นดีๆน้ำพริกเผามันอยากแข็งหน่อยหนึ่งเพราะว่าดาวใส่ตู้เย็นไว้เฮาก็ยี้ให้มันละลาย ใส่ตู้เย็นไว้มันก็แข็งหืมหอมกระเทียมเจียวพี่น้อง สูตรบ้านดาโอเค แล้วบาดนี้เฮาก็ลงเบิดทุกอย่างเนาะเฮาก็ใส่ ใส่หมูแฮมใส่เนื้อหมู กระเทียมดองกับน้ำกระเทียมดอง อืมตัวนี้ขาดบ่ได้เด้มันหอมพี่น้อง ตะไคร้หอมหัวใหญ่ใส่ลงไป ทีนี้ก็มี น้ำ น้ำจิ้ม น้ำส้ม น้ำส้ม น้ำตาล น้ำปลา จังไดล่ะ เฮาจังชิมเอาอีกทีหลังว่า นัวละบ่ ส้มละบ่ แต่มื้อนี้ดาบ่เฮ็ดส้มหลายเพราะว่า สิไปพันกับผักส้ม อืม พี่น้องจ๋า แซ่บคัก ไปพันกับผักส้มแซ่บๆ นี่เห็นไหม ตอนนี้หลาย แล้วก็ พริกจ้ะ มักเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายใส่ตามใจมัก โอเค ถั่วลิสง แล้วก็ผักหอมจากสวนหอมหอมพี่น้อง แล้วก็อืมเป็นไงสีสัน นั่น หอมกระเทียมเจียวหอมกระเทียมดอง อันไผมีตะไคร้หลายก็ใส่หลายๆแต่เฮาเมืองฝรั่งตะไคร้มันแพงเด้พี่น้องใส่หลายบ่ได้ <laughs> โอ้ยเนาะละก็ได้ เป็นอันว่ายำของเฮาก็เสร็จสิ้นพี่น้อง โอ้ยยำของเฮาบัดนี้ก็ไปซิมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ผักสดจากสวนหอมหอมสำหรับคลิปนี้ จบลงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ